เพื่อนๆครับตอนนี้นะฮะเราก็จะมาเทียบเคียงเสียงนะครับระหว่าง GoPro แบบเสียงเพียวๆแล้วเป็น external mic นะครับกับ
Internal microphone.
เจ้า GoPro Media Mod นะครับว่ามันจะมีความแตกต่างของเสียงยังไงฮะตอนนี้นะครับเพื่อนๆเป็นเสียงที่รับจากมุมด้านหน้าของ GoPro ไมค์นะครับเป็นไมค์ภายในนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปเทียบเคียงเสียงกับเจ้า GoPro Media Mod ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะนี่เราก็ตั้งค่า GoPro Media Mod อยู่ที่ไมค์ด้านหน้านะครับเพื่อนๆก็ไปเทียบเคียงเสียงดูครับว่าเสียงด้านหน้าเสียงสตูดิโอและเสียงไมค์ทางด้านหลังมีความคมชัดและแตกต่างกันอย่างไรนะครับไปสู่ ทางด้านหลังเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะลองคุยทางด้านหลังแล้วก็บางภาพก็จะอยู่ด้าน อันนี้นะครับจากที่เสียงที่เพื่อนได้รับยินได้ฟังนี่ก็เป็นเสียงจาก GoPro ไมค์ภายในนะครับซึ่ง อยู่ ทางด้านในนะครับแล้วซึ่งเป็น มุมภาพวิดีโอที่อยู่ด้านหน้านะครับ
Front camera internal microphone.
เราก็ จะพูดทางด้านหลังนะครับว่าเสียงมันจะแปลกแตกต่างกับทาง GoPro Media Mod ยังไงนะฮะ เพื่อครับนี่เป็นเสียงทางด้าน ไมค์ด้านหลังจริงๆนะครับนี่เป็นเสียง
Back GoPro Media Mod external microphone.
เรา มาเทียบเคียงกันนะเป็นเสียงของ GoPro Media Mod นะครับเทียบเคียงเสียงกับไมค์ภายในแล้วก็สตูดิโอนะครับแล้วก็ ความคมชัดของไมค์ทางด้านหน้านะครับว่าแตกต่างกันยังไงนะครับตอนนี้เราได้ตั้งค่า Media Mode นะครับซึ่ง ตัดเสียงรบกวนภายนอกครับตัดเสียงลมกระโชก นะครับแล้วก็เราก็เพิ่มเสียงสตูดิโอไปแล้วก็เป็น Raw Audio นะครับแล้วก็ ปรับตั้งค่าเป็นความคมชัดสูงสุดนะครับเราก็ตั้งค่าอยู่ที่ GoPro Color แล้วก็ Raw Audio นะครับแล้วก็บวกด้วย เสียง ของ ไมค์ Studio ของเจ้า GoPro Media Mod นะครับเพื่อลองไปดูความคมชัดเทียบเคียงเสียงของ ทางด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังคมชัดมากน้อยแค่ไหนแตกต่างกันอย่างไรนะครับ